สวัสดีครับผมฟุก fuluku นะครับ คลิปนี้อยู่การรีวิว atk girl 08 Titan จากค่าย E-Model โดยตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นโมเดลงานจีนจากค่าย E-Model นะครับ เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับ ไม่ใช่งาน Copy นะครับผมที่เห็นอยู่ทั้งหมดณตรงนี้นะครับ ก็เป็น อุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะได้จากภายในกล่อง นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับเป็น แถมเฉพาะล็อตแรกนะครับ ที่สั่ง จากโรงงานนะครับ เป็นแถมเฉพาะล็อตแรกก็เป็น ATK girl Fashion นะครับ เป็นชุดพละนะครับผม โดยอุปกรณ์ทั้งหมดณตรงนี้ครับ ก็จะมีตัวบอดี้นะครับ มีแค่อันเดียวนะครับผม มีแบ็คแพ็คนะครับ มี แอคชั่นเบส นะครับ มีเอ่อ เป็นดาบใหญ่แล้วกัน เอฟเฟกต์ดาบใหญ่สี่อันนะครับ เป็นดาบสั้นสี่อันนะครับ part มือมีมาทั้งหมดหกคู่ นะครับ ใบหน้าสำเร็จรูปสามอันนะครับ แล้วก็อันเปล่าสามอันนะครับ แล้วก็ เป็นชิ้นส่วนเอาไว้เปลี่ยนสำหรับเอ่อเป็นร่างธรรมดาครับ ยังไม่ได้ใส่ชุดเกราะ นะครับ แล้วก็จะเป็น decal น้ำนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบอดี้นะครับ ซึ่งผม ทำการเปลี่ยนชุดเกราะแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยระหว่าง ร่างปกติกับร่างใส่ชุดเกราะเนี่ย จุดขยับจะต่างกันแค่นิดเดียว นะครับผม แล้วก็สีทองทองตามตัวอะไรพวกนี้นะครับ ผมทำ เพิ่มหมดเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า แบบเดิมเนี่ยมันดูธรรมดาไปครับ มันดูจืดไปเลยไปหน่อยนะครับ ผมก็เลย ทำการทาสีทองเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเค สำหรับจุดขยับนะครับ เริ่มจากส่วนหัวนะครับ หัวเนี่ยหมุนได้ ค่อนข้างที่จะรอบนะครับ จริงๆเนี่ยหมุนได้รอบเลย แต่ว่ามันจะติดในส่วนของตรงผมด้านหลังนะครับ ที่จะทำให้ ขยับได้ยากนะครับ แล้วก็ ผมด้านหลังนี่นะครับ ขยับขึ้นลงได้นะครับ หมุนรอบได้นะครับ แต่ว่า จุดหลวมของมันก็คือตรงนี้นะครับ หลวมมากนะครับ เนี่ยหมุนได้รอบเลย นะครับ หลวมมากจริงๆตรงนี้ นะครับ เอียงคอซ้ายขวาได้นะครับ ขึ้นลงพยักหน้าได้ นะครับ ตัวแว่นนี่นะครับ สามารถถอดได้นะครับ ก็แค่ดึงออกมาครับ แล้วก็ถอดออกมาได้เลย นะครับ ในส่วนของ ลำตัวนะครับ สามารถซ้ายขวาได้ครับ ข้างหน้าข้างหลังได้นิดหน่อย นะครับ แขนนะครับ หมุนได้รอบนะครับ ขึ้นลงได้นะครับ มันจะฝืดๆหน่อยครับ ตัวนี้จุดขยับตาม ระหว่างรอยต่อตามร่างกายเนี่ยไม่ค่อยหลวมสักเท่าไหร่นะ ซึ่งถือว่าดีมากเลย นะครับ แล้วก็แขนตรงนี้นะครับ ตรงแขนล่างนี่ขยับ งอได้นิดเดียวครับ ได้แค่เนี้ย ได้แค่นี้จริงๆนะครับ มันติดตัวเกราะของมันเองนะครับ แล้วก็ตรงมือนะครับ สามารถหมุนได้รอบ นะครับ ตัวขานะครับ สามารถขยับ ประมาณนี้ครับไปข้างๆได้นะครับ มาด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็จะเห็นรอยประกบนั้นไม่สนิทนะครับ อันนี้ผมพยายามบีบแล้วมันก็แต่มันก็บีบได้ไม่สนิทนะครับ ผมก็ เอาไว้อย่างนี้แหละนะครับ เอาไว้รีวิวจะได้เห็นงานจริงๆว่า เออมันประกบได้ไม่สนิทนะครับผม แล้วก็ไปด้านหลังได้ประมาณนี้ นะครับ สามารถงอขาได้นะครับสองจังหวะนะครับ หนึ่งนะครับ แล้วก็สองแบบนี้ นะครับผม ตรงเท้านะครับ สามารถ งอไปด้านหลังได้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มาด้านหน้า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ บิดซ้ายขวาได้นิดหน่อยนะครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนมือนะครับ ก็แนะนำว่าให้บีบนิดนึงครับ บีบตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็เอามือเสียบเข้าไปใหม่ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ในการเปลี่ยนมือ นะครับ จุดหลวมของตัวบอดี้เนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีหลักๆก็เป็นนี่นะครับ ที่มัดผมนะครับ ที่มันจะ หมุนได้รอบเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีไม่มีอะไรให้ติดเลย มันแค่ วางเข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาผมเนี่ยเสียบทับเข้าไปทีนะครับ มันก็เลยหมุนได้รอบนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ นะครับ แต่โดยรวมแล้วจุดขยับของตัวบอดี้เนี่ย จุดหลวมอะไรเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ จุดขยับดีมากนะครับ แข็งแรงมาก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ backpack นะครับ จริงๆมันก็ ไม่ได้เรียกว่า backpack หรอก มันเป็นอาวุธนะครับ แต่ว่าเอาไปติดอยู่ด้านหลัง นะครับผม สีทองนี่ตาม ส่วนต่างๆผมก็ทำสีเหมือนกันนะครับ สีทองกับสีเทาเนี่ย นะครับ อันนี้ผมก็ทำสีเหมือนกันนะครับผม สำหรับจุดขยับเนี่ยตรงนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ มันขยับ ไปด้านหลังแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ขยับตามจุดพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ นะครับผม แล้วก็หมุนได้รอบ ครับ หมุนได้รอบเลย แล้วก็จุดหลวมนะครับก็คือตรงนี้ นะครับ มันหลุดง่ายมาก แนะนำว่าให้ติดกาวไปเลยนะครับ ตรงด้านอันนี้ก็ขยับ ได้นะครับ แต่ว่ามัน เนี่ยไม่แค่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับมันเป็น part เสริมนะเอาไว้ติดแบบสี่อันเข้าด้วยกันนะครับ มันก็ทำให้ตรงนี้ขยับได้นะครับ แต่ก็พอขยับไปขยับมามันก็จะหลุดนะครับผม ก็ถอดออกมานะครับ แล้วก็ถอดตรงนี้ได้ด้วยนะครับแต่แนะนำว่าให้ค่อยๆถอดนะครับเพราะว่า มันหัก ได้ง่ายนะครับ ผมจะพยายามซูมให้เห็นรอยขาวๆเนี่ยครับ มันหักได้ง่ายนะครับแนะนำว่าตอนถอดเปลี่ยนนะแนะนำว่าให้ค่อยๆทำ นะครับผม พอถอดออกมาแล้วครับก็ให้ เอาดาบมีดสั้นอันนี้นะครับเสียบเข้าไปนะตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปท่านี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นดาบเป็นอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มันสามารถ เอามาติดเข้าด้วยกันได้ครับทั้งสองอันนะครับ โดยใช้ตัว part เสริมนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ จะมีมาให้ในกล่องนะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเสียบเข้ามา อืมแล้วก็ <laughs> ไอ้ตรงดาบสั้นเนี่ยหลุดง่ายมากนะครับ ตอนเสียบก็พยายามเช็คนะครับว่ามันประกบสนิทไหมนะครับแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งนะครับมาประกบติดเข้าไปนะครับ มันก็จะรวมกันเป็นอาวุธอีกแบบหนึ่งได้นะครับ รูปร่างต่างๆก็จะประมาณนี้ นะครับ นอกจากจะเอามาประกบคู่ด้วยกันได้แล้วครับก็ยังสามารถเอามาประกอบแบบนี้ได้ นะครับก็เอา part effect อันนี้นะครับสีแดงอันนี้นะครับมา ติดตรงนี้นะครับมันจะมี จอยให้เสียบอยู่ครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เอามีดสั้นนะครับมาเสียบเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ ผมชอบนะครับมันดูสวยดีเท่ดีนะครับสีสันตัดกันดี นะครับแล้วก็มันจะมี part effect สีฟ้ามาให้ด้วยนะครับอันนี้นะครับซึ่งผมมองว่าสีฟ้ากับสีม่วงมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ได้ตัดออกมาใช้นะครับผม ในส่วนของมีดสั้นอันนี้นะครับจุดขยับเนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับก็มีแค่ตรงนี้ นะครับที่มันพับมาได้นะครับ แต่จุดที่ควรระวังแล้วก็ประกอบ ยากมากปวดนิ้วมากก็คือตรงนี้นะครับชิ้นแดงชิ้นม่วงกับชิ้นดำมันเนี่ย มันใส่เข้าหากันยากมากนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะพยายามถอดออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยมันเป็นจอยแบบนี้นะครับแล้วก็เอาชิ้นม่วงเนี่ยนะครับเสียบเข้าไป ซึ่งมันใส่ได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตอนประกอบเราต้องเอาชิ้นม่วงเนี่ยประกบเข้ามาก่อนแล้วก็เอาชิ้นแดงเสียบตามมาทีหลังนะครับผมแนะนำว่าตอนประกอบเนี่ยให้เอาชิ้นแดงกับชิ้นม่วงเนี่ย ประกอบรวมกันไปก่อนเลยนะครับแล้วก็เอาชิ้นทั้งสองชิ้นเนี่ยนะครับมาประกบกับชิ้นนี้อีกทีหนึ่งมันจะประกอบได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น Action Base นะครับ ก็จะมีตาสัญลักษณ์เป็นรูปด้วงนะครับ เป็น Stag Beetle นะครับ โดยจุดขยับก็เหมือน Action Base ทั่วไปนะครับ แล้วก็มี part เสริมตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ โดยให้เราเนี่ยเอาตัวหุ่นนะครับกับ backpack เนี่ย มาเสียบตรงนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้แน่นหนาอะไรมากนะครับ เนี่ยมัน แค่นี้นะครับ คือมันก็รองรับได้นะครับ แต่ว่ามันก็เนี่ยโยกเยก แล้วก็หงายไปแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ สำหรับใครที่อยากจะ เอาไปตั้งโชว์จริงๆเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เอา กาวนะครับ ติดระหว่างตัว Action Base กับ Backpack ตรงนี้ไปเลย นะครับ มันจะได้ไม่หลุดนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ ล็อกให้แน่นหนาอะไรมากนะครับ ก็แค่พอประคองได้เฉยๆนะครับ แต่ว่า พอ เราใส่เอฟเฟกต์หรือพอกางตัว Backpack ออกมาเนี่ย มันก็จะ รับน้ำหนักได้ไม่ค่อยไหวนะครับผม สำหรับ จุดที่ต้องแก้ไข ในคู่มือหรือว่าการประกอบเนี่ย ให้พูดตรงๆเลยผมประกอบตัวเนี้ยผมไม่เจอจุด ไหนที่ต้องมีการคว้านหรือมีการเหลาอะไรเลยนะครับ ผมประกอบได้ตามปกตินะครับ แต่มันก็อาจจะมีบางจุดที่เราต้องสังเกตดีๆครับ อย่างเช่นตอนประกอบ ชุดเกราะส่วนแขนอันนี้นะครับ จุดแปดสองอะไรเนี่ยแปดสองกับแปดสี่เนี่ยให้ลองเช็คดีๆครับ ให้ลองเช็คด้านดีๆว่า ไอชิ้นส่วนเนี้ยนะครับ ชิ้นส่วนสองอันนี้นะครับ มันถูกฝั่งไหมครับ ให้แบ่งดีๆครับ เพราะว่าตอนผมประกอบเนี่ย ผมประกอบผิดด้านนะครับ มันทำให้ เราประกอบไอตัว อืม อันนี้ไม่ได้ บี สี่ นะครับ มันใส่เข้าไม่ได้นะครับ ผมก็เลย เผลอไปคว้านออกนิดหน่อย ก็นึกว่าเออมันจะใส่ได้ แต่เปล่าเลยผมแค่ประกอบผิดด้านเฉยๆ มันก็เลยใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ให้เช็คดีๆนิดนึงนะครับ นั้นนอกนั้นก็ ไม่มีอะไรนะ สามารถประกอบได้ตามปกติเลยนะครับ สำหรับ atk girl ศูนย์แปด ตัวนี้ครับ ไม่มีจุด ที่ต้องแก้ไขอะไรเลยตามคู่มือนะครับ ทุกทุกจุดถูกต้องหมดแล้วนะครับ ผมไม่มีจุดไหนผิดเลยนะครับ ก็สรุปโดยรวมสำหรับ ATK Girl ศูนย์แปด Titan ตัวนี้นะครับ ต่อง่ายนะครับ ราคาถูกคุ้มค่าแน่นอนนะครับ สวยงามนะครับ ไม่ต้องทำสีเพิ่มก็ได้ ผมว่าเบสสีเดิมดีอยู่แล้วนะครับผม part effect อะไรเหลือมาให้มีมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนกันได้เลยตามใจชอบนะครับ แต่จะมีข้อเสียอยู่บ้างนิดนึงคือมันถืออาวุธดาบอันนี้ไม่ไหวนะครับ มันหนักมากถือไม่ไหวครับผมลองแล้วนะครับ และพอกางปีกสีอันใหญ่ๆสีแดงสีอันปุ๊บ แอคชั่นเบส รับไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องแก้ไขกันเอง แต่โดยรวมถือว่าดีเลยครับสำหรับ ATK Girl ศูนย์แปด Titan คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว ATK Girl ศูนย์แปด Titan นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อโมเดลตัวนี้นะครับดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ